เรื่องความปลอดภัย ในสถานศึกษา หรือการตั้งศูนย์ เอ็ม โอ อี นะครับ Safety School หรือ Safety Center ตรงนี้เนี่ย ผมไม่ห่วงเรื่องการขับเคลื่อนศูนย์ กับนำระบบเทคโนโลยีกับวางระบบ ซึ่งจากงานนี้นะครับความปลอดภัยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย จะ kick off ระดับประเทศในวันที่ สิบ นะครับกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ แล้วก็จะมอบภารกิจให้กับ โรงเรียน กับเขตพื้นที่ไปดำเนินการ หน้าที่ของเขตพื้นที่ ก็คือการขับเคลื่อนให้โรงเรียน มีมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา นะครับ โดยผ่านโปรแกรมความร่วมมือที่ทางศูนย์ Safety Center จะเป็นคนออกแบบไป แต่บทบาทของเขตก็คือการขับเคลื่อน โรงเรียนทุกโรงเรียน ให้มีมาตรฐานความปลอดภัยในทุกๆด้าน แต่วันนี้สิ่งที่ผม เห็นตั้งแต่ผมประกาศนโยบายเรื่องความปลอดภัยมาเนี่ย เราก็เห็นเด็กไม่ปลอดภัย ครูไม่ปลอดภัยอยู่หลายเหตุการณ์ด้วยกัน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความไม่ปลอดภัยจากพวกเรากันเอง ระหว่างครูกับเด็ก นะครับ ระหว่างผอ.กับครู เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้อยากให้ท่านผู้อำนวยการเน้นย้ำนะครับ การสร้างความปลอดภัย ให้เกิดขึ้นได้จริงๆให้เห็นเป็นรูปธรรม นะครับ โรงเรียนจะต้องไปทำอย่างไรบ้าง กระบวนการดำเนินงานให้เกิดความปลอดภัยต้องทำยังไง ซึ่งเราได้มีคู่มือ หรือแนวดำเนินการไปให้แล้วนะครับ ก็ฝากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตนำคู่มือนั้นลงสู่การปฏิบัติให้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของท่าน แต่อย่างไรก็ตามนะครับกรณีครูกับนักเรียน นะครับ โดยเฉพาะเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศที่เกิดขึ้น ท่านผู้อำนวยการต้องติดตามกำกับเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเพราะผมถือว่าครูกับนักเรียนเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่งในเรื่องนี้ นะครับและต้องดำเนินการให้เกิดความปลอดภัย โดยเร็วแต่ไม่อยากให้เกิดแต่การแก้ปัญหา แต่อยากให้โรงเรียนหาวิธีการป้องกันปัญหาจะดีกว่านะครับ ในเรื่องของกระบวนการดำเนินการ ก็ขอว่าเป็น อันที่สองและอีกเรื่องหนึ่งภัยนอกจากการละเมิดแล้วเนี่ยก็มีข่าวในช่วงนี้ก็จะมีเด็กจมน้ำ นะครับเสียชีวิตจากการจมน้ำ อยู่เป็นจำนวนมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรา ประมาทไม่ได้เพราะมีกระเด็กที่เสียชีวิตจากการจมน้ำเนี่ยมีค่อนข้างสูง แล้ว โรงเรียนจะร่วมมือกับผู้ปกครอง อย่างไรในการที่จะป้องกันในสิ่งนี้นะครับ ว่าการเสียชีวิตเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งถ้าผมดูศึกษาจากแนวทางที่เห็นชัดที่สุดก็คือ เด็กจมน้ำส่วนใหญ่เด็กไปเล่นน้ำในบ่อที่มีรถแบ็คโฮ ไปดึงนะครับขอบบ่อให้มีลักษณะชัน ซึ่งอดีตที่ผ่านมาไม่เคยมีลักษณะอย่างนี้เนื่องจากเราเป็นระบบธรรมชาติ นะครับน้ำมันก็จะตื้น แล้วก็จะลึกลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆโอกาสเด็กที่มันจะ ตกลงไปแล้วจะจมน้ำทันทีมันก็ยากแต่ปัจจุบันเนี่ย มันต้องเรียนรู้ในการที่จะอยู่กับกายภาพใหม่ หรือการระมัดระวังในการที่จะ ไปเล่นน้ำอย่างเมื่อเช้าก็เห็นก็เด็กสองคนไปเล่นน้ำ แล้วไปเล่นลูกฟุตบอลแล้วเอาสุนัขไปด้วย พอลูกบอลหล่นตกลงไปน้ำไอ้สุนัขก็ลอยไปเอาลูกบอล ไอ้เด็กก็ลงไปช่วยเพื่อสุนัข สุดท้ายเด็กก็จมน้ำไปกับ การไปช่วยเพื่อหวังอยากจะช่วยสัตว์ ก็ตัวเองก็เสียชีวิตไปด้วย ซึ่งลักษณะแบบนี้คือการรู้เท่าไม่ถึงการว่าอยากช่วยแต่ช่วยไม่ถูกวิธี อันนี้ก็เกิดปัญหา ก็ก็อยากให้เน้นย้ำในเรื่องนี้นะครับ และภัยอีกอันหนึ่งที่กำลังเข้ามามากที่สุดตอนนี้คือภัยทางไซเบอร์ หรือภัยทางเทคโนโลยี เข้ามามีอิทธิพลต่อเด็กนักเรียนเราค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นก็ขอ ฝากว่าทำอย่างไร นะครับโรงเรียนเราจึงจะเป็นที่ปลอดภัย ขนาดเราไม่ได้เปิดโรงเรียนออนไซต์เต็มที่นะครับ ยังมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นอย่างมากมาย แต่ถ้าเปิดเรียนขึ้นมาจริงๆเนี่ย ความไม่ปลอดภัยจากสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยนอกจากเราปลอดภัยจากโควิดอีก เราก็ต้องเป็นเรื่องที่เราท้าทาย ในเรื่องของความปลอดภัยในห้วงเวลานี้ เป็นกรณีพิเศษอีกทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ขอถือโอกาสสื่อสาร กับท่านผู้อำนวยการได้หาแนวทางและรณรงค์ร่วมกันนะครับ วันนี้ผมอยากสื่อกับท่านทั้งหลายว่า เราคงปล่อย นะเชิงนโยบายลงไปไม่ได้อยากจะให้มีการติดตามในทางการปฏิบัติและลง action เชิงพื้นที่อย่างจริงจัง นะครับ พอพูดถึงเรื่องโควิด วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นวันสุดท้าย ของการที่ประกาศมาตรการชั่วคราวหลังปีใหม่ นะครับ ถ้าสิ้นสุดสามสิบเอ็ด ไม่มีหนังสือสั่งการใดๆไปก็นั่นหมายความว่าบุคลากรก็ต้องมาทำงานเต็มรูปแบบคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ขึ้นอยู่กับมาตรการของ คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อแต่ละจังหวัดที่จะต้องมีมาตรการไป เบื้องต้นขอให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ ส่วนสถานศึกษาก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าไม่มีประกาศอะไรใหม่ไปเพิ่มเติม ก็ถือว่าสถานศึกษานั้นสามารถเปิดออนไซต์ ได้แต่ทั้งนี้ก็เป็นไปตามคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนั้นๆที่จะต้องดำเนินการ